กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทูเกมนะอยู่ผมนะ โปเกมอนกลับมาแล้วบุก store ไทยนะ พร้อมฉลองเซิร์ฟใหม่บวกโค้ดแจกนะ ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านไปท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นวัตถุเล่นเวฟเซโซโลคาบาพับจีฟรีไฟอาร์วีมีโปรโมชั่นทุกวันเกมบอลต่างๆมีโปรโมชั่นทุกวันที่เพจลงทุกวันนะฮะแล้วก็เว็บไซต์หลักของเราไปดูได้ โอท็อปอัพ ดอท คอม มีเกมอะไรบ้างแล้วก็ กันดั้มวันนี้นะฮะใครเปิดไม่ได้ร้านเรารับเติมนะฮะ ก็เติมเพชรยัดเข้าไปนะก็จะได้ตัว สไตล์ฟรีดอมนะฮะกันดั้มก็เติมร้านเราได้นะฮะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ฝากไปด้วยล็อกแคสซิกเอ็มนะรับเติมทุกแพ็คเลยนะฮะ ก็มาเติมร้านเราได้นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม นี่นะ วันนี้วันชี้ชะตาชาวกันดั้มทั้งหลายเลยนะ ผมก็นอนไม่หลับเนี่ย ตื่นมาทำคลิปก่อนแล้วกัน ก็เกมนี้เข้า store ไทยฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ก็ มีคนเล่นเยอะมากเวอร์ชันแนวนี้แนวตั้งใหม่นะ เผื่อแป๊บเดียวโอ้โห เซิร์ฟเยอะมากแต่อันนี้เขาเปิดฉลองเซิร์ฟใหม่นะ นี่แจกสิบ สิบนู่นนี่นั่นนะตามนี้แต่ละวันนะสิบเอ็ด เยอะหลายวันนะผม แล้วก็มีแจกโค้ดเพิ่มอีกต่างหากนะ เดี๋ยวคุยกับด็อกเตอร์ก่อน ฟรีนะฟรีนี่ฟรีแจก โอ้โห <laughs> ได้เต่าทุกคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ผมได้เต่าแล้วแหละเนี่ย นี่แจกไอ้ตัวนี้ครับมันชื่ออะไรวะไอ้ปาวานเนี่ยเก่งมากนะ ตัวแบกเบื้องต้นเราเลยแหละ จำชื่อไม่ได้ ตัวแบกเบื้องต้นเราเลยนะ ใครคิดถึงโปเกมอน Incoming แต่เป็นแนวตั้งก็ภาพสวยๆแบบนี้ก็ไม่ควรพลาด สกง skill อลังการนะฮะ เฮ้ยอันนี้ท่าปาวานเรานี่หว่า โอ้สวยฮะ skill สวยงาม store ไทยเติมได้แต่ไม่ต้องเติมเลยนะฮะ ฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็ เข้า store ไทยแล้วก็เปิดเซิร์ฟใหม่ก็ แจกอยู่นะครับ นี่แจก rune มาเลยแต่ยังใส่ไม่ได้ <laughs> ไม่รู้แจกมาทำไม เนาะเดี๋ยวมันแจกอันนั้นอีกครับ ใบกระชานะ อันนี้ลูกเจี๊ยบเรานะที่เป็นไก่ไฟ เวลาอีโวแล้วนะ จำชื่อไม่ได้ว่ะ อ่านไม่ออกแล้ว แต่ตัวนี้โหด ต้องปั้นไว้นะ ที่เหลือก็อยู่ที่ดวงเราแล้วนะ ก็เป็นไอเดลจัดทีมต่อสู้งานดีนะภาพสวยแนวตั้งนะ ใครใช้ BlueStacks ใครใช้ แอล ดี Player ก็ลองบังคับแนวนอนดูว่า มันนอนไหมนะฮะ นอนนะมันนอนแน่แต่มันนอนสมบูรณ์แบบเจ็ดบาปหรือเปล่านะ อันนี้ใบ เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยผมได้ตัวนี้เลยเหรอเนี่ย มันแจกแน่ๆเลยผมว่า ห้าดาวเลยครับผม นี่ก็เก่งเหมือนกันแต่ต้อง อีโว เนาะ เป็นร่างดำๆนะผมโอ้โหแจกพลังงานพันสอง ใช่ไหม สายฟ้าพลังงานพันสอง ไปครับผม ขอให้ไอตัวปลาวาฬนี่อยู่ก็สบายใจแล้ว อันนี้ติดเผาไหม้ครับ ภาพสวยน่ารักน่าเล่นมากนะ อ่ารับไปครับผม ทำตาม quest นะฮะจะได้ ท่าไม่ตายมาด้วยนะฮะ เอาไว้ใส่บวกตรงขวามือนี้ เดี๋ยวจะมีการจัดตำแหน่งด้วยเนาะยืนตำแหน่งอะไรเงี้ยเล่นไปเรื่อยๆก่อนครับ เฮ้ยมีฉลามด้วย ผ่านก็จะได้ตามนี้ไปนะ ของแจกเพียบเลยนะ มีกล่องไอเดลนะฟรี ให้เราอัพยัง สอนให้เราอัพแน่ๆเลยเอาไม่ใช่ <laughs> สู้ต่อครับผม อันนี้ก็จะมาเจอบอส ใช้ปลาวาฬกับ มังกรไฟแล้วก็พอแล้ว เดี๋ยวผมจะไปอัพมังกรไฟนะ อ่านี่ quest อะไรสักอย่างอ๋ออัพนะ ยังสอนอยู่ให้อัพแค่นี้อยู่นะ เดี๋ยวนะผมจะลอง อัพเสริมดูนะได้ไหม ได้ครับ ทุกอย่างต้องใส่ให้ปลาวาฬก่อนนะอ๋อมันแจกอาวุธใส่ได้เลยนะผมนึกว่าอะไรนะ นึกว่าเป็นรูนนะใส่ได้เลย เราไม่อัพขอบม่วงแล้วเนาะ อัพขอบทองดีกว่า ปลาวาฬมันแรงอยู่แล้ว อ่ะตอนนี้ ออกมาใส่โค้ดได้แล้วครับผม นี่เจอแล้ว gift code นะตรงนี้ ใส่ไป ดูดีจะได้อะไรบ้างนะ โอ้โหโค้ดเยอะมากนะฉลองเซิร์ฟเวอร์ไปใส่กันเอานะครับผม โอ้โหเยอะเกิน เจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้านะ เยอะมากนะ ยี่สิบกว่าโค้ดเนี่ย โอ้ ใบกระชาเพียบเลยดูทรง ดูดิ ทั้งโค้ดทั้งเพชร เดี๋ยวผมใส่ให้หมดเลยว่าได้อะไรบ้างดูดิ โอ้โหเยอะมากนะฮะ จริงๆเยอะจริงๆ ผมหาโค้ดง่ายๆใส่ โอ้โหเพียบเลย อันนี้ใส่ง่ายอยู่ครับเจ็ดเจ็ด ได้แท่งฟิลอัพขั้นด้วย แต่เพชรนี่มาเต็มเลยครับผม แจกคุ้มมาก เยอะจริงๆอันนี้สุดยอดเลย บุกสโตร์ไทยฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่ มันต้องอย่างนี้ครับ นอกนั้นก็ใส่ยากแล้วตอนนี้ครับท่าน อืมนอกนั้นก็ใส่ยากแล้ว โอ้โหยังแจก เพียบเลยนะฮะ ผมว่าอิ่มเลยแหละครับผม นี่โค้ดวาเลนไทน์ก็มา โอ้โหนี้ ได้ห้าใบเยอะมาก ก็ไม่ผิดหวังนะ ฉลองเซิร์ฟเวอร์นี้นะ บุกสโตร์ไทยฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่ จุกๆทั้งโค้ดทั้งเพชรเนี่ย บอกเลย ได้เวลาเล่นโปเกมอนแนวตั้งเนี่ยใครชอบแนวโปเกมอน แจกหนักจริงนะนี่ ถ้าใส่หมดผมว่าได้โอ้โห เกือบเป็นร้อยใบอะกระชานะ ดูดิ อย่างละสองอย่างละห้านะมาเรื่อยๆ นี่โค้ดที่สิบสี่นะครับผม อีกสิบโค้ดน่ะ ดูดิ เดี๋ยวผมใส่ให้หมดเลยทีเดียวดีกว่านะ เฮ้ยไม่มีห้าเริ่มมีแต่สอง กระชาสองใบครับผม โค้ดที่สิบหกโอ้โหไม่กอดนะ โค้ดที่สิบเจ็ดช้าหน่อยนะครับ โค้ดที่สิบแปด อุ้ยนี่อันนี้ห้าร้อยนี่แท่งนี่คุ้ม ไอ้สีฟ้าผมไม่แน่ใจนะ เป็น อ่าตู้พิเศษหรือเปล่านะตั๋วตู้พิเศษหรือเปล่า สิบเก้านะฮะ ได้เยอะเลยนะ ไอ้ กะอ่าตั๋วสีฟ้านะ ไอ้ลูกบอลกลมๆนะ ตู้ธรรมดาลูกบอลแดงนะ อุ้ยนี่เศษทองยี่สิบเศษนะลูกบอลห้า คนที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย น่าจะได้อยู่มั้งเอ่อ ตู้พิเศษสักสิบใบนะ โอ้ตอนแรกเห็นแล้วท้อไม่อยากจะใส่เลย <laughs> อยากรู้ว่ามันแจกเยอะขนาดนี้ใส่ให้ดูในในคลิปเลยเผื่อใครอยากเล่นนะ ว่าเอ้ยแจกเยอะแล้ว มาเล่นดีกว่าอะไรเงี้ย โอ้โหอันนี้อันแท่งอะไรไม่ทราบนะ น่าจะเป็นไอเทมแรนะผม โค้ดที่ยี่สิบสี่โอ้โหจัดไป อ่ะ ดูว่าได้เท่าไหร่นะ อันนี้ตั๋วธรรมดา อ้าวมองไม่เห็นอยู่อ่าห้าสิบแปดนะนี่ได้ห้าสิบแปด แล้วไอ้ฟ้าฟ้าล่ะวะ ฟ้าฟ้าเปิดตู้ อันนี้มันเหลืองนะฮะ เฮ้ยไอ้ลูกบอลฟ้าฟ้าลูกบอลจับโปเกมอนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้มันเหลืองอะ เดี๋ยวดูในกระเป๋าก่อนมันคืออะไรวะ อะไรสี่ห้าดาวนี่แหละ ต้องเลเวลยี่สิบถึงจะใช้ได้ครับไอตัวนี้ เลเวลยี่สิบถึงจะใช้ได้ อันนี้เลือกเอาจะเอาอะไรนะครับผม เลือกน้ำยามา อันนี้ก็เคมมาแรกไปแล้ว ค่อยเคมมาต่อไปนะ อันนี้ ตัวกาชาอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ ปาจิงโกะนะฮะ ได้คงได้ของ ไป เปิดตู้ธรรมดานะฮะ ใบแดงห้าสิบแปดใบนะผม เฮ้ย ได้ เอส อาร์ บวก แต่เป็นร่างไอ้ตัวนี้ โถ่เอ้ย มันเก่งอีกเวอร์ชันหนึ่งครับผมตัวนี้ ได้ทอง ตะกแตนนะฮะตัวนี้ดี ดีทุกเวอร์ชัน แต่เวอร์ชันนี้ไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะ ต้องให้ดีต้อง เอส อาร์ บวกครับผม ได้อีกแล้ว S โอ้ยนี่ไอตัวกากเลยนี่ว่า ได้ทองอีกแล้ว โอ้ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวกากนะฮะ โอ้โห เอส อาร์ มีแต่ตัวไม่ค่อยดีอ่ะ มีแต่เป็นพวกอะไรนะผมว่า ผมว่าไอเนี่ยดีสุด ตะกแตน เต่าไป เอส อาร์ บวกลงมาแทนนะฮะ จะได้เห็นตะกแตนหรือเปล่านะ แต่เก่งทุกเวอร์ชันนะ ช่วงแรกก็เอามังกรนี่แหละแบกครับง่ายๆนะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ลองมาเล่นดูนะฮะแจกเยอะมาก ไม่พอใจเราก็รีใหม่ใส่โค้ดใหม่นะฮะ รับรองเมื่อยมือแน่นอนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม